สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำหมากหุ่งพี่น้องนะ ไส้กรอกพี่น้อง มา นี่ อันนี้ก็คือต้มปลาใส่ไข่มดแดงพี่น้อง มา มา กินมื้อเว็นนี่ยังแบบจั่งใดพี่น้อง คือกินบ่คักบ่หยังหั้นนะ มา สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน มากินข้าวนำออโต้ น้องอ้นนะพี่น้อง น้องอ้นนะพี่น้องเด้อ เอาลูกเอา นี่ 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 ตักกิน นี่ นี่ลูกนี่ ข้าวกับไข่ อยากกินตำบักหุ่งพี่น้อง อันลูกตักกิน ตักกิน เอาบ่วงตักกินไว้ เอาบ่วงตักกิน เออ ตักกิน ตัก อ้าม ต้มปลานี่เราก็กินได้ เราบ่กินพี่น้อง ออโต้ มีเอฟซีบอกว่า ซื้อบรอกโคลี แครอทมาต้มหรือว่ามานึ่งให้ออโต้กินนะพี่น้องเนาะ ไปตลาดมื้อเช้านี่ก็ลืมซะพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บ ไปแม่ไปเอาเครื่องเจ้าแก้วลูก ไปเอาเครื่องนำลาวมาใส่ตู้เย็นน่ะ ตักกินข้าวนี่ ปะ เรากินเปื้อนอาบน้ำเอาพี่น้อง ส้มถิ่มพี่น้อง บ่กินดอก มี FC เพิ่นถามว่า ทำไมต้องเอาข้าวไปกินที่โรงเรียนกับน้องบอล FC เพิ่นถามเนาะ กินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินก่อน กินเถอะ ซื้อหน้าไก่ ซื้อหน้าไก่ อย่าถิ่มให้มันกิน กินเถอะ ตำหมากหุ่งเหิมพี่น้อง แมงวันเขียวนี่ครับ มาเลย แขกบ่ได้รับเชิญพี่น้องเอ้ย น้องบอลน่ะเพิ่นบ่อยาก กินกะแล่ม มันอิ่มกะแล่มพี่น้อง เอ้า กูจะปาไว้พัก เอาเข้าตู้เย็นไปโลด เอาไปเข้าตู้หมดเนี่ย หมากเผ็ดเอาเข้า นาวของเราค่ะ
เดี๋ยวว่าบ่ มันจะแบบนั้นละ มันแล้วแต่สิมาเอา เอาไว้ตรงนี้เลย
ตำหงแซ่บๆ บอลเด้อ แซ่บ
โอ้ย รถติดที่เนาะ
เสื้อ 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 ตักข้าวใส่ถ้วยไปหว่านให้ไก่นะลูก ตักเอานั่นน่ะ ไก่สองสามโตหนึ่ง ต้องตักไว้
อันนี้
ไก่มันมาวนมาเอาโต๊ะ
เอาไว้เกลือหมูอีกแล้ว กุ๊ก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 ว่ะ
กินลูกกิน กินลูกเอา คือบ่หว่านแท้นะ คือหว่านใส่หญ้า
บ่ใส่หญ้า มันเจ็บปาก มันตอดเลย มันเจ็บปาก
เครื่องเฮา โอ้ เครื่อง เอ้า นี่มันเอ้าฝนเลย ฮ้อนฝนเนาะ ฝนสิตก เอา บัดนี้อ้นก็สิมาตอบคอมเมนต์ FC เด้อพี่น้องเด้อ ตอนเช้าทำกับข้าวไม่ทันหรอ เพิ่นว่า ถามว่าทันบ่ ก็ทันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับข้าว เพราะว่าซี้นหมูเฮาก็มี ซอยๆ แล้วเฮาก็คั่วดาดให้ลูกเฮาไปกินก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่อ้นน่ะเว้ากับลูกว่า อ้นน่ะถามลูกเนาะ คืออ้นเว้าไปในคลิปนั่นแหละ อ้นถามน้องบอลว่า น้องบอลน่ะกินข้าวกับไผ เจ้ากินข้าวกับไผลูกแต่ละมื้อ กินข้าวกับหมู่ บางทีก็กับนายครู บางทีก็กินผู้เดียวเนาะ เพิ่นว่าเนาะ ก็เลยว่า เออ มื้อนี้แม่สิไปซื้อปลานิลมาต้มใส่ไข่มดแดง แล้วแม่สิเอาไปสู่เจ้ากินเด้อลูกเด้อ ถามว่าน้องบอลดีใจบ่ที่แม่เอ่ยคำนี้ขึ้นมา ลาวก็ดีใจเด้พี่น้อง เฮาเบิ่งใบหน้าลาว ลาวก็ยิ้มหั้นนะ ลาวยิ้ม ลาวดีใจที่แม่ไปกินข้าวกินน้ำนำลาวอยู่โรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วถามว่าเฮาสิเฮ็ดแบบนี้ตลอดบ่ ไปแบบนี้ตลอดบ่ ก็บ่พี่น้องเอ้ย แค่เฮาอยากให้ไปให้ความอบอุ่นลูกพี่น้อง อบอุ่นลูกแบบใด เอ้า ให้ลาวฮู้ว่า เออ แม่ก็ยังมาหาลาวอะนะ แม่ยังฮักยังแพงยังหยัง ให้ลาวคิดแบบนี้นะ อยากให้ความอบอุ่นลูกเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้ลูกดีใจ เพราะว่าพอเฮาเว้าคำนี้ไปลูกเฮาก็ดีใจแล้ว แล้วมื้ออื่นนี่อ้นว่าสิแกงหน่อไม้ให้ไปกินมื้ออื่นนี่ พังเบิ่งพี่น้องเอ้ย บางทีก็บ่ได้ไป บางทีก็สิกินอยู่นี่ เบิ่งนี่แหละ เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กู้เครื่อง กู้เครื่องเขาไว้ กินลูกกินข้าว บอลมานี่แม่จะถามนี่ สบายดีป้าลุงหนึ่งก่อนลูก
สบายดีป้าลุง
ดีใจบ่แม่ไปหาลูก
ดีใจ
แม่ไปกินข้าวนำจะดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจ
ตัวนี้เนี่ยนั่งเนี่ยโต
เออ
ตัวนี้นั่งนั่ง
เก็บในก็บ่วงลูก บ่วงเบี่ยงอยู่ลูก เก็บ
โต
แล้วโตมันสะลง อ๋อ
ทุกคนเขาต้องมากินกัน กินแล้ว
รอลูกเนี่ย ห่วงใจเลย เดี๋ยวจะเอาตอนปลาให้กินก่อน มากิน กินใส่ กินไข่นี่ คันเป็นประเภทปิ้งนะกินพี่น้อง ช่วงนี้อากาศฮ้อน ถ้าเฮาเฮ็ดแบบเป็นต้มเป็นแกงเป็นแบบเนี่ย เฮาใส่ผักหอมแม่งบูดไวเสียไวพี่น้องอะ นอกจากอาหารแห้ง กินข้าวลูก กินข้าวลูก เอา เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ โอ้ ไก่ เซอ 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 เบิ่งไก่นี่ ไก่นี่เบิ่ง ไก่นี่เบิ่ง เบิ่ง เซอ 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 กินข้าวนี่ลูก กินไวๆ เซอ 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 บอลเอ้ย มานั่นลูกอ่ะ บีบน้ำให้น้องแน่
ลูกเปื้อนเลยนะ
มันตก
กุกนั่งนี่ก่อน
เอาห่วงจุ่มนะ ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย กดแม่นะ เออ เข้ามา มากินนี่